สวัสดีค่ะ บริษัทวิชิตทวียนตการจำกัดมาแล้วกับแอดมินน้องใหม่ค่ะ วันนี้มาพร้อมกับรถคันนี้เลยค่ะ MITSUBISHI X-PANDER CROSS ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดปี ยี่สิบสอง นะคะ รถคันนี้นะคะ พละกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้า แรงม้านะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง โลโก้ Xpander Cross แบบนี้นะคะ สีดำตัดสีขาวนะคะทำให้รถของเขานะคะ ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็แบบนี้เลยกระจังหน้านะคะ สีดำแบบนี้แบบโครเมียมรมดำนั่นเองนะคะ และมาต่อกันด้วยที่ไฟตรงนี้เลย ไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็ต่อด้วยไฟแบบโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี นะคะ และด้านล่างสุดของเขาก็จะเป็นไฟตัดหมอกค่ะมีทั้งสองข้างกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันด้านข้างกันเลยค่ะมาดูด้านข้างกันบ้างนะคะล้อของเขายางของเขาเป็นของเดิมจากโรงงานนะคะ ขนาดยางอยู่ที่ สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ และเสริมล้อด้วยตรงนี้เลยคิ้วล้อ standard จากโรงงานเช่นเคยนะคะ และตรงนี้นะคะยังมีไฟเลี้ยวตรงกระจกข้างนะคะ และถัดมาตรงนี้นะคะก็ยังมีกุญแจ keyless นะคะ สามารถเปิดปิดรถได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังมีราวหลังคาแบบนี้นะคะทำให้รถของเขานะดูเท่ดูดุมากยิ่งขึ้นค่ะ
มาที่ด้านในกันบ้างนะคะ ด้านในคอนโซลด้านหน้าตกแต่งด้วยสีดำ piano black ตัดแต่งกับสีน้ำตาลและสีเงินทำให้รถของคุณดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นระบบ multifunction แล้วนะคะ ด้านขวามี cruise control ด้านซ้ายปรับมัลติมีเดียต่างๆค่ะ เรือนไมล์นะคะทรงสปอร์ต แสงส่องสว่างเด่นชัดแน่นอนค่ะ เลขไมล์อยู่แค่เพียง เจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เป็นระบบ push start และเป็นมาด้วยกุญแจรีโมทไฟฟ้าแบบนี้เลย ด้านในนะคะเป็นเบาะหนัง และเป็นสี two-tone แทบจะทั้งหมดเลย มาด้วยจอระบบสัมผัสแบบนี้เลยนะคะ แอปพลิเคชันต่างๆ เทียบเท่ากับมี iPad อยู่ในมือเลยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้สี่ speed ขับขี่ง่ายแน่นอนค่ะ
มาที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ บอกเลยว่าดูกว้างและก็นั่งสบายมากเลยค่ะ มาพร้อมกับจอมอนิเตอร์ขนาด สิบ นิ้วแบบนี้เลย สามารถลิงก์ไปยังจอด้านหน้าได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีรีโมทแบบนี้ และยังมีแอร์แบบนี้ด้วยนะคะ สามารถปรับอากาศได้แบบนี้เลยนะคะ เย็นสบายมากๆเลยล่ะค่ะ ปิดท้ายกันที่ตอนหลังกันเลยนะคะ บอกเลยว่ากว้างมากๆนะคะ สามารถจุของได้เยอะแยะมากมายนะคะ และยังพับเบาะแบบนี้ได้อีกด้วยนะคะ และใครที่สนใจนะคะที่จะออกรถกับเรานะคะ สนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า สี่ สอง สาม ห้า สาม นะคะ หรือทักหาแอดมินของเราได้นะคะ ที่เพจรถมือสองวิชิตทวียนตการเพจหลักบริษัทค่ะ และกลับมาเจอเจอกันได้ใหม่นะคะ ในรีวิวรอบหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย